สวัสดีครับน้องๆ เคยเป็นไหมแบบเวลาเพื่อนไม่แบ่งของเล่นให้ หรือเพื่อนพูดอะไรให้เราเสียใจอ่ะ แล้วเรารู้สึกแย่มากๆเลยนะ อยากให้เขาทำดีกับเราจัง อย่างนี้ มันเหนื่อยใจเนอะว่าไหมครับ
ใช่เลยค่ะ แล้วบางทีเราก็คิดอยู่นั่นแหละว่าทำไมเขาทำแบบนั้นทำไมไม่ทำแบบนี้ แต่วันนี้นะคะเรามีวิธีคิดง่าย ๆ ที่จะช่วยให้น้องๆเนี่ยสบายใจขึ้นคือไม่ต้องคิดมากเรื่องคนอื่นจนปวดหัวเลยนะ มาลองฟังกันดูค่ะ
น่าสนใจครับ อย่างสมมุติว่าเพื่อนไม่ยอมเล่นกับเรา อย่างนี้เราก็อาจจะรู้สึกน้อยใจเนาะว่าทำไมเขาไม่เล่นกับเราล่ะ
ใช่เลยค่ะ เป็นธรรมดามากๆ ที่จะรู้สึกแบบนั้น แต่ว่านะ รู้ไหมว่า เราน่ะบังคับใจคนอื่นไม่ได้หรอก ก็เหมือนเราบังคับตัวการ์ตูนในทีวีให้ทำตามใจเราไม่ได้นั่นแหละค่ะ สิ่งที่เราควบคุมได้จริง ๆ เลยนะ ก็คือตัวเราเองนี่แหละ
อ๋อ ควบคุมได้แค่ตัวเราเอง งั้นลองวิธีคิดที่ว่า ปล่อยเขาไปดูไหมครับคำว่าปล่อยเขาไปเนี่ยมันหมายความว่ายังไงล่ะครับ ใช่ว่าเราไม่แคร์เพื่อนเลยหรือเปล่า
อืม ไม่ใช่ว่าไม่แคร์ซะทีเดียวนะคะ แต่มันเป็นการบอกตัวเองมากกว่าว่า อ๋อ เขาอยากทำแบบนั้น หรือเขาคิดแบบนั้น โอเค เข้าใจแล้ว เราไปเปลี่ยนเขาไม่ได้หรอกนะ ประมาณเนี้ยค่ะ
อ๋อ เหมือนยอมรับว่ามันเป็นแบบนั้นไปแล้ว คล้ายๆ กับเวลาเราอยากออกไปเล่นนอกบ้านมากๆเลย แต่ฝนดันตกอะครับ เราสั่งให้ฝนหยุดไม่ได้ใช่ไหมครับ
ใช่เลย
แต่เราเลือกได้ว่าจะใส่เสื้อกันฝนออกไป หรือว่าจะหาอะไรสนุกๆเล่นในบ้านแทน
เก่งมากค่ะ ตัวอย่างดีเลย การคิดแบบนี้นะ มันเหมือนช่วยประหยัดพลังใจของเราเลยล่ะ
พลังใจ พลังใจนี่คืออะไรล่ะครับ
พลังใจก็อธิบายง่าย ๆ เหมือนเป็นแบตเตอรี่ในของเล่นหรือในโทรศัพท์ของเราไงคะ ถ้าเรามัวแต่ใช้พลังงานใช้แบตเตอรี่เนี่ยไปกับเรื่องที่เราบังคับไม่ได้ หรือเรื่องของคนอื่นที่เราไปเปลี่ยนเขาไม่ได้ แบตมันก็จะหมดเร็ว ถูกไหม
จริงด้วยครับ
พอแบตหมด เราก็อดเอาไปทำเรื่องสนุกสนุกๆหรือเรื่องดีๆ ให้ตัวเองเลย เพราะงั้นเราเอาพลังใจเนี่ยไปทำสิ่งที่ชอบดีกว่าเยอะเลยค่ะ อย่างเช่น ไปวาดรูป อ่านนิทาน หรือเล่นกับน้องหมาน้องแมวที่บ้านก็ได้ สนุกกว่าตั้งเยอะเนอะ
โห เข้าใจเลยครับ คือเก็บพลังใจไว้ทำสิ่งที่เรารัก สิ่งที่เราทำได้ แล้วมีเรื่องอะไรบ้างครับที่เราพอจะลองใช้ปล่อยเขาไปได้บ้าง
อืม ก็หลายอย่างเลยนะ อย่างเช่น ถ้ามีคนมาบอกว่าเราไม่เก่งเลย ทำอันนั้นก็ไม่ดี อันนี้ก็ไม่ได้เรื่อง
อือหือ เจอแบบนี้ก็เสียใจแย่เลย
ใช่ค่ะ แต่เราก็ลองบอกตัวเองว่า ปล่อยเขาไป คือเรารู้ตัวเองดีที่สุดว่าเราทำอะไรได้บ้าง แล้วเราก็กำลังพยายามอยู่ใช่ไหมล่ะ
ใช่ครับใช่
หรือถ้ามีคนไม่ชอบเราทำหน้าบึ้งใส่หรือไม่คุยกับเรา
อืม อันนี้ก็เจอบ่อย
ก็ปล่อยเขาไปอีกเหมือนกันค่ะ เราเป็นเพื่อนกับทุกคนบนโลกไม่ได้หรอกนะ แค่เรารักตัวเอง เป็นเด็กดี แล้วก็มีเพื่อนที่เขารักเรา แค่นั้นก็พอแล้วแหละ
จริงด้วยครับ
อีกตัวอย่างนะ ถ้าเราทำอะไรพลาดไปนิดหน่อย แล้วมีคนมาหัวเราะเยาะ ก็ปล่อยเขาไป ใครๆ ก็เคยทำพลาดกันทั้งนั้นแหละเนาะ การที่เรากล้าลองทำน่ะสำคัญกว่าเยอะเลย
เข้าใจแล้วครับ คือพอเราคิดว่าปล่อยเขาไปกับเรื่องที่เราควบคุมไม่ได้ แล้วไงต่อครับ พอปล่อยไปแล้วทำไงต่อ
พอเราคิดว่าปล่อยเขาไปได้แล้วนะ ขั้นต่อไปก็สำคัญมากเลย คือการกลับมาถามตัวเองว่า แล้วฉันจะทำอะไรให้ตัวเองรู้สึกดีขึ้นดีนะ อันนี้เหมือนเป็นขั้นตอน let me นะคะ คือให้ฉันได้ทำอะไรเพื่อตัวเองบ้าง
อ๋อ Let me คือกลับมาดูแลตัวเอง
ใช่ค่ะ ก่อนอื่นเลยนะ ถ้ารู้สึกเสียใจ โกรธ หรือน้อยใจ รู้สึกได้นะ ไม่เป็นไรเลย อนุญาตให้ตัวเองรู้สึกแป๊บหนึ่ง แต่อย่าจมอยู่นาน ลองหายใจเข้าลึกๆดูไหม หายใจออกยาวๆ เออสบายขึ้นนิดนึงไหมคะ ทีนี้ก็คิดเลย ฉันจะทำอะไรดีนะ ให้ตัวเองรู้สึกดีขึ้น เช่น อาจจะไปชวนเพื่อนคนอื่นเล่นดีกว่าไหม หรือไปหางานอดิเรกใหม่ๆทำ หรือถ้ามันเป็นเรื่องใหญ่จริง ๆ แบบโดนแกล้งมากๆ อันนี้ก็ต้องบอกคุณครูหรือคุณพ่อคุณแม่ให้ช่วยนะคะ
ครับ ต้องบอกผู้ใหญ่
ใช่ค่ะ ทั้งหมดนี้ก็คือการกลับมาดูแลใจตัวเองให้แข็งแรง แล้วก็มีความสุขอีกครั้งไง
สรุปง่ายๆก็คือ การคิดแบบปล่อยเขาไปเนี่ย มันช่วยให้ใจเราเบาขึ้นเนาะไม่ต้องไปแบกเรื่องที่คนอื่นทำหรือที่คนอื่นคิดที่เราแก้ไม่ได้
ถูกต้องค่ะ
แล้วเราก็จะมีแรงมีพลังใจเหลือไปทำเรื่องสนุกๆเรื่องดีๆ ให้ตัวเองมีความสุขแทน
ใช่เลยค่ะ เข้าใจถูกต้องเลย ก่อนจะลากันไปวันนี้นะคะ ก็อยากชวนน้องๆ ลองคิดเล่นๆดู วันในแต่ละวันเนี่ย มันมีเรื่องอะไรที่เราพอจะปล่อยเขาไปได้บ้างไหมนะ แล้วถ้าเราปล่อยเรื่องนั้นไปแล้วจริง ๆ เนี่ย เราจะเอาพลังใจที่เหลืออยู่เยอะแยะเลย ไปทำอะไรดีๆ ให้ตัวเองยิ้มได้บ้าง
เป็นคำถามที่ดีมากเลยครับ ให้กลับไปลองคิดดู วันนี้เราสองคนก็ต้องลาไปก่อนนะจ๊ะจำไว้แล้วครับน้องๆว่า ทุกคนเก่งแล้วก็มีค่าในแบบของตัวเองนะ ดูแลใจตัวเองให้ดีๆล่ะ บ๊ายบายครับ
บ๊ายบายค่ะ